สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองปล้นดู มี เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ผมลองปล้น เออเรื่องดีๆไม่อยากให้ทำอยากให้ทำเรื่องชั่วๆ การที่เราจะปล้นเราต้องไปแอบเข้าบ้านคนอื่นนะแล้วบ้านคนอื่นจะล็อก มันจะมีวิธีบักเข้าไป ผมเห็นว่ามีสองวิธีนะคือเอาไอ้ถุงนะ แล้วก็เอาเตียงนะครับ อ้าวไม่ล็อก <laughs> พอจะมาปล้นบ้านไม่ล็อก เฮ้ย สถานีตำรวจปล้นสถานีตำรวจ <laughs> ปล้นสถานีตำรวจดีไหมอุ้ยล็อก คือเราก็เอาเตียงมาวางนะ ผมรู้สึกว่าเตียงนี่จะบักง่ายกว่า ปึ๊บ น่ะเห็นไหมเฮ้ย <laughs> มีคน มีคนเห็นเรา ลืมทำตัวเล็ก เฮ้ย มันเข้าไปได้ไง เฮ้ยเฮ้ยสวยละ สวยละ ปึ๊บ วาร์ปก่อน <laughs> เฮ้ย ใครเนี่ย อยากโดนจับว่ะ อยากโดนจับต้องไปปล้นสถานีตำรวจ เอาหายไปไหน โอ้ว่าจะหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ โอเค เมื่อกี้เราบักเตียงแล้ว เราจะบักถุง บักถุงก็ต้องตัวเล็กนะ แต่ผมว่าบักถุงเนี่ยมันดูบักยากกว่านะ กดรัวๆอ่าโอ้ย ได้อยู่นี่หว่า แต่ว่าบางทีมันก็จะบักยากหน่อย แต่ว่าบักถุงมันจะดูเนียนกว่านิดนึง เพราะว่าเตียงเราแบบเนี้ยมันวางไว้มันมันทิ้งหลักฐานไง เราก็ต้องเอา ซี โฟร์ ระเบิด อันนี้นะ จากนั้นก็หาตู้เซฟ แล้วผมไม่รู้ด้วยเดี๋ยวว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนอะ เออ ขึ้นไปชั้นสองไงวะ อ๋อ โอเค ใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ ปึ๊บ ตอนนี้ภารกิจ <laughs> ภารกิจปล้น เอ้า ตู้เซฟ มันไม่มีแล้วนี่หว่า อะไรวะ นี่วางไว้แล้วกดรีโมทปุ่ม ยังไงสถานีตำรวจ คุณโดนปล้นไปก่อนหน้านี้แล้วเหรอ ระเบิดให้หมด ลองบักปึ๊บ เราก็บักถุงออกไป กดรัวๆปึ๊บ อ่า โอเค เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นเจ้าของตรงข้ามนี่ เธอได้ยินเสียงระเบิดเหรอ เฮ้ย เข้าบ้านเธอต่อ <laughs> บ้านนี้ไม่ล็อก มาแล้ว วู้ฮู้ เฮ้ย มาขึ้นมา โอ้ย เอ้า อันนี้คือ เอ้า มีคนปล้นไปอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ตม วู้ฮู้ สวัสดี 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 หยุดนี่คือการปล้น เอา มันเอากระบอกใหญ่กว่าของเราอีก เปล่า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  เฮ้ย ให้ โอเค ดีมาก สวัสดีครับ ตำรวจ ตูม <laughs> โคตรปั่น อย่าอย่ามันมาแล้ว ตำรวจจะจับผม เฮ้ย แปลงเป็นต้นไม้ แปลงเป็นต้นไม้ อ่า ไม่เห็น ไม่เห็น <laughs> แปลงเป็นต้นไม้ เสื้อเราก็เขียวๆพอดี การเป็นช่างยนต์ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ แต่นี่มันวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอ อัปเกรด Titan Cameraman บ้านล็อกเหรอ ปึ๊บ <laughs> บ้านล็อกเหรอ บ้านล็อกเราเข้าดิ แล้ว ตู้เซฟอยู่ไหน เออต้องขึ้นลิฟต์เอ้ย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  ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ เฮ้ยอย่าแบนเรา <laughs> ไม่ทันว่ะเมื่อกี้ทำไมกดขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะเออว่ะเฮ้ยปล้นบ้านก็หนุกดีว่ะ <laughs> ลุ้นลุ้นดี โดยปล้นไปสำเร็จเข็นมันเข้าไปในบ้าน แล้วก็แบนมัน <laughs> นี่เป็นไงแบนคืน เฮ้ยไอ้ดำมันจะเข้าไว้นี่ <laughs> จะมาขโมยบ้านเรา ไหนลองบ้านนี้ดิ <laughs> บ้านนี้ดูแน่นหนาดีเฮ้ยนายอย่ามาดูเรา อย่ามาดูเรานายบ้านนายเหรอ บ้านนี้เป็นประตูรั้วใหญ่เข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยได้วะ อ๋อโอ้เราก็มีสองชั้น ปึ๊บเราก็กดรัวๆแล้วพยายามกระโดด ตู้เซฟอยู่ไหนส่วนใหญ่ตู้เซฟน่าจะอยู่ห้องบนๆแต่นี้มันไม่เหมือนบ้านเหมือนเป็น เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบฐานทัพ เฮ้ยใครวะ เฮ้ย <laughs> ใครวะ มันวิ่งอยู่ข้างนอก ปึ๊บออกมาเลยดีกว่า แฝดสองหุ้ยนี่เหรอเจ้าของบ้านมันเปิดดูนี่เราจะไปเกรียนๆให้เขาเห็นเราอยู่ในบ้าน ปึ๊บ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 สวัสดีครับ ปึ๊บ เฮ้ย เขาถือปืนใหญ่ อ้าว เขาวับไปไหนไม่รู้แฝดหนึ่ง แล้วบ้านไม่ล็อกอ่ะ เฮ้ยมีแฝดเยอะยังวะ มาแล้ว <laughs> อย่าแบนผม แบนผมไม่ทันหรอกไอ้นี่ไงตู้เซฟเปิดอยู่แล้วอะ เฮ้ย ไปแล้วเว้ย ได้เงินไปแล้ว <laughs> อย่าตามผมมา เฮ้ยบ้านนี้ล็อก ล็อกทำไมอ่ะ <laughs> ล็อกไปก็ไม่มีผลนี่หว่าอะ เขาไม่อยู่จอเขาไม่อยู่จอ เฮ้ยไม่อยู่จอก็แย่แล้ว <laughs> ทำไมมันรู้สึกตื่นเต้นยังวะ โอ้มนี่แล้วก็เอาตังค์ ปึ๊บน่า แล้วมันมีเลเซอร์นี้ไม่ช่วยเลยหรอเนี่ยจากนั้นผมก็เราจะไม่วาร์ปนะ เราจะ ยังไงดี ออกหน้าต่างนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ได้ปะ เฮ้ยได้วะ บั๊กโคตรเกรียน แต่ว่าปล้นตอนที่เจ้าของอยู่ก็จะลุ้นระทึกดีเหมือนกันนะ ถ้าปล้นบ้านที่มันว่างๆ อาจจะไม่เร้าใจเหรอ อย่างเช่นบ้านคนเนี้ย พอดีเนี่ยเขาอยู่ข้างในเราก็จะเข้าไปทักทายเขา ไปแบบว่าสวัสดีครับ เฮ้ย เปิดประตูให้ผมดีโด เฮ้ย มันมีข้างล่างด้วยนี่ว่า เฮ้ย มีต่อ เฮ้ย ฐานทัพนี่มันลึกลับจังวะ โอ้โห คืออ้าว อ้าว บ้านแตกเฮ้ย โป๊แตกแล้ว เราโป๊แตกแล้ว รับท่าน ทหารจักรวรรดิญี่ปุ่น สิบโทเนมะ <laughs> อะไรวะเนี่ย บ้านหลังนี้ยังไม่เคยปล้น แล้วประเด็นคือบ้านเหมือนกันด้วยสองฝั่ง ไม่ล็อกบ้าน ไม่ล็อกบ้านเจ้าของก็อยู่ ปุ๊บอย่าแบนผม ผมไปละ <laughs> เอาบ้านนี้ก่อนก็ได้ บ้านนี้ล็อกพอดีเลย ปุ๊บไหนเห็นอุ้ย มันเห็นเราปะวะ ไม่เนียนนี่หว่า อู้ตรงนี้ไม่เนียน <laughs> ผมมาแล้วทำไมบ้านนี้มันแคบจังวะ <laughs> บ้านนี้โคตรแคบเลยดูดิ อู้ บ้านนี้โคตรแคบเลยทุกคน วิชามารเฮ้ยจุ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> บ้านเดี๋ยวนะบ้านมันมีแค่นั้นเหรอ ทำไมมันช่างลุ้นระทึกขนาดนี้ ลุ้นระทึกว่าจะโดนแบนตอนไหนเรามาตรงข้ามนะ เออตู้เซฟอยู่ไหนวะ ตู้เซฟบ้านนี้อยู่ไหนวะหาไม่เจอ ไปละผมต้องไปบ้านตรงข้ามตรงนู้นมันลุ้นระทึกกว่า นี่เราอ้อมมาข้างบนก็ได้เขาอยู่หน้าบ้านเว้ยเขาไม่เห็นหรอกข้อเสียของการสร้างบ้านติดภูเขา มันจะเป็นอย่างนี้ไงล่ะปุ๊บ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมแล้วเราก็ทำเงี้ย โอม <laughs> เห็นเปล่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ ซ่อนซ่อนไม่ได้ว่ะอยู่นี่ ใช้วิชาบาน เมื่อกี้ว่าจะแอบซ่อนอยู่ แต่ว่า ผมไม่รู้จะซ่อนไหนอ่ะเดี๋ยวเราลองมาตรงข้ามบ้านตรงนี้ก่อน เราลองมาหาที่ซ่อนไหม ตอนแรกเราเคยซ่อนตรงนี้มันไม่เนียนนะตรงเนี้ย เอางี้ไหมเราเข้าไปเลยเราเข้าไปซ่อนโดนแบนก็โดน ตรงนี้มันเนียนปะเนี่ย นี่ผมจะเป็นตรงนี้แหละ <laughs> เขาหาไม่เจอ ยังไงครับยังไง นี่มันเกม Hide and Seek ซ่อนหา เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วปะเนี่ย อ่าเรียบร้อย <laughs> โอเคต่อไปนี้เราจะเล่นเกม Hide and Seek ซ่อนหาใน Brookhaven ถ้าเขาเจอเราก็คือเราโดนแบน ปุ๊บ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 เข้าไป มีตู้เซฟเหรอวะบ้านแบบเนี้ย นี่ไง บ้านนี้ยังมี โอ้มโอ้หยิบมาเยอะเกิน อ้าวไม่สนใจเหรอ บ้านโดนระเบิด นี่มาเล่นเกม Hide and Seek แล้วเจ้าของบ้าน เจอผมแล้วก็แบนเลย อะ ไม่แบนผมก็ดีดิครับ <laughs> แล้วประตูมันแง้มไปด้วย ผมไม่ต้องใช้บั๊กออก ไอ้ ตู้เซฟ โอ้โห บ้านนี้มันใหญ่เนี่ย เราต้องไปดูชั้นสองก่อน ชั้นสองเป็นที่เก็บเซฟที่ดี อ่าฮะ เออทำไมบ้านแบบนี้มันหาง่าย โอ้ม หยิบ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  จากนั้น เฮ้ย เราปล้นเราไม่ดี หาที่ซ่อน เฮ้ย ตรงนี้ได้ปะเฮ้ย นี่แบบเนี้ย เออ เจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านคุณโดนปล้นอยู่นะครับ ผมจะ ฟังระเบิดอย่างเงี้ย อันนี้บ้านยี่สิบสี่นะ เราก็พิมพ์บอกดิ บ้านยี่สิบสี่ถูกปล้นเจ้าของบ้านมาดูเร็ว <laughs> นี่เป็นไง เป็นโจรเราก็บอกให้เขามาดู
Two thousand years later.
เจ้าของบ้านไปไหนวะ พอผมได้ที่ซ่อนดีๆอ่ะ เขาไม่มาดูไง เฮ้ย ที่นี่มัน ฐานทัพของทหารญี่ปุ่น การที่เราจะเข้าไปนั้น เราต้อง เนียนๆไป เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ แล้วไปอย่างงี้มันเข้าปุ๊บปุ๊บไปแล้ว บ๊ายบายละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็เอ้ยนี่ไงที่เราสำรวจค้างไว้ เออเดี๋ยวนะ รูมันอยู่ไหนอะ ผมจำรูไม่ได้แล้วอ๋ออะเอา อะไรวะ <laughs> ยัง ยังไม่ทันสำรวจเลย ยังไม่ทันสำรวจเลยเขายุบบ้านทิ้ง โอเคครับผมก็ขอพักการปล้นไว้เท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน โคตรตื่นเต้น